Facebook ประกาศปิด live วิดีโอช้อปปิ้ง ขายออนไลน์เตรียมปรับตัว สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกับช่อง REI StuDiO ช่องที่จะให้ข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับเทคโนโลยีใหม่ๆ ให้ผู้ชมทุกท่านได้อัปเดตข้อมูลข่าวสารครบถ้วน ฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารใหม่ๆด้วยครับ meta ประกาศจะหยุดให้บริการ Facebook Live Shopping หลังจากให้บริการมาเป็นเวลา สอง ปี โดยเริ่มต้นในวันที่ หนึ่ง ตุลาคมนี้ ซึ่งการปิดฟีเจอร์ดังกล่าวเป็นส่วนหนึ่งของความตั้งใจของแพลตฟอร์มที่จะหันไปโฟกัสกับระบบ reels ขณะที่บน instagram จะยังคงใช้ liveshopping ได้ โดย Facebook ได้อธิบายการตัดสินใจครั้งนี้ว่า ในขณะที่พฤติกรรมของของการรับชมของผู้บริโภคเปลี่ยนไปสู่การชมวิดีโอแบบสั้น เราเองก็กำลังเปลี่ยนโฟกัสไปที่ reels ทั้งบน Facebook และ instagram ซึ่งเป็นโปรดักต์วิดีโอแบบสั้นของ meta สำหรับฟีเจอร์ liveshopping ถูกเปิดใช้งานเป็นครั้งแรกในประเทศไทยในปี สองพันสิบแปด โดยเป็นฟีเจอร์ที่เปิดมาเพื่อเป็นช่องทางการสร้างรายได้ให้กับครีเอเตอร์บน Facebook ซึ่งช่วยให้อินฟลูเอนเซอร์สามารถจัด live สดพร้อมกับขายผลิตภัณฑ์ไม่ว่าจะเป็นของตัวเองหรือของแบรนด์ในเครือ Facebook ได้พร้อมกันผ่านเพลย์ลิสต์สำหรับสินค้าหรือเพิ่มแท็กสินค้าได้ จนมาถึงปี สองพันยี่สิบ ทาง Facebook ก็ได้ขยายการใช้งานฟีเจอร์ liveshopping ในวงกว้างมากขึ้น ควบคู่กับการเพิ่มแท็กสำหรับการช้อปปิ้งโดยเฉพาะ